สิบสาม สิบสี่ สิบห้าขึ้นดิ โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องกระดกลิ้นด้วย โอเคครับ ผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเออเป็นไงกระดกลิ้น <laughs> เกี่ยวไว้ว่าคลิปนี้ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาจูน gtr r สามสิบสอง นั่นเองนะครับก็ในวันนี้นะครับเฮ้ยลืมกระดกลิ้นมาก็ในวันนี้นะครับผมก็ได้โพสต์ถามในชุมชน YouTube นะครับว่าอยากให้จูน gtr คันไหนนะซึ่งผลปรากฏว่าก็เป็น gtr r สามสิบสอง นั่นเองนะครับงั้นผมจัดให้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะจูนแบบแรงๆครับมันๆสนุกๆเลยนะครับก็ตอนนี้นะครับรถผมยังเป็นเกียร์ diff อยู่นะครับก็เกียร์ diff ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับใช้แค่เกียร์หนึ่งนะเกียร์อื่นทุกคนไม่ต้องไปปรับตามก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจูนแรงๆเลยเนาะก็กด reset เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลดแถวข้างบนลงก่อนผมจะลดเหลือสักประมาณสามไว้ก่อนแล้วกันผมจะดูว่าออกตัวล้อมันจะฟรีไหมนะครับผมต้องจูนต้นด้วยเว้ยผมแบบไม่ชอบไงออกตัวล้อฟรีอะไรประมาณเนี้ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับอย่าลืมตั้งค่าช่วยด้วยนะครับนี่ไอ้พวกนี้นะตั้งค่าตรงนี้นะครับนี่เดี๋ยวผมติ๊กให้ดูนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงนี้นะครับอย่าลืมตั้งค่าช่วยด้วยนะ ที ซี เอส นี่ไม่ต้องติ๊กนะครับถ้าติ๊กแล้วตอนออกตัวมันจะกระตุกนะครับ เฮ้ยผมลืมเปลี่ยนยางว่ะ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนยางมาแล้วนะครับโหมันยังออกตัวแบบล้อฟรีอยู่เลยอะทุกคนอาจจะเริ่มกันเลยนะออกตัวเกียร์หนึ่ง ปั๊บอืม ล้อมันยังฟรีอยู่นะ ฟึบ โอเคฟรีนิดเดียวเองผมว่าไม่น่าเป็นไรหรอกมั้ง ดูนะทุกคนฮึบ สอง สาม สี่ ห้า เนี่ยผมว่ามันไม่ต้องจูนอะไรเยอะเลยนะเพราะว่ามันก็ลงตัวอยู่แล้วนะเดี๋ยวผมว่าต้องลดเกียร์หนึ่งลงสักหน่อยสักประมาณสองร้อยห้าสิบไหม เออเดี๋ยวผมขอเรียกเป็นหลักร้อยแล้วกันนะครับง่ายๆดี ฮึบ สองสองมันสูงไปครับทุกคนเราต้องเอาสองลงเอาลงสักร้อยเจ็ดสิบห้าอะลองดูดูที่เกียร์สองยังจะสูงไปอีกหรือเปล่าฮึบ ผมว่าลงอีกได้สักหน่อยร้อยหกห้าไหมทุกคน แล้วก็เกียร์สามลงประมาณ ร้อยยี่สิบห้าอ่ะ อันนี้ผมเดามั่วๆเอาเลยนะ <laughs> ตามความรู้สึก โอเคตอนนี้เราจูนได้สามเกียร์แล้วครับทุกคน ฮึบเกียร์หนึ่งออกอย่างนี้สอง สาม คนว่าได้ไหมพูดยังไงดีอะถ้าแบบขับสับเองนะครับทุกคนมันจะดีมากเลยแต่ถ้าปล่อยออโต้อะผมว่ามันไม่ค่อยดีนะกว่ามันจะสับให้โอเคผมจะลองขับแบบสับเองดู เจริญเถอะ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะลองขับแบบออโต้ดูนะครับ เนี่ยก็ได้อยู่นะว่าเกียร์สี่ต้องลงอีกอะเกียร์สี่เอาประมาณสักเก้าห้าแล้วกันทุกคนเก้าห้า ไป มันโอเคป่าวะผมว่าเกียร์สองมันน่าจะสูงไปนะ เออนี่เราอยู่เกียร์ห้าแล้ว โหยรอบเหลือๆครับทุกคน หกต้องขึ้นอีกนะ ผมว่าเกียร์ห้าเกียร์หกอะมันต้องเอาขึ้นเว้ยแล้วเราเอาเกียร์เจ็ดไว้ไหลไปอะไรประมาณนี้ป่ะโอเคผมจะลองดูประมาณนี้นะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในด่านไฮเวย์นะครับดูดิว่ารถเราจะแรงแค่ไหน อืมผมว่าเกียร์สามมันควรขึ้นอีกป่ะ ไม่แน่ใจครับทุกคน อันนี้ผมไม่ได้ใช้โหมด drift ช่วยแล้วเนี่ย เกียร์หกช้ามากเลยอะ เกียร์เจ็ดเลยแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวผมจะลองใช้โหมด drift ดู อืม ผมว่ามันควรไปต่อได้อีกนะเกียร์เจ็ดอะ เดี๋ยวผมจะลองเอาเกียร์เจ็ดลงอีกนะครับ อ่ะสี่สิบเลยเอาไว้ไหล ไป เอ้ยหมาเห่าเลยวะ เกียร์เจ็ดปุ๊บแล้วเข้าโหมด drift ฮึบ เฮ้ยอันนี้เกียร์หกอยู่นี่หว่า ไปเกียร์เจ็ด เฮ้ยอย่าเห่าดิ ไม่เห่าเลยวะ อาชีพไม่หมาเห่า ตั้งนานไม่เห่านะหาคลิปแล้วมันเห่าเลย อ่า ผมว่าเกียร์เจ็ดควรเอาขึ้นอีกไหมครับทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องรอเอาเกียร์เจ็ดขึ้นอ่ะ อืม ห้าร้อยสิบห้าถึงป่ะถึงสิบห้าถึงดู โอเค เดี๋ยวผมจะลองเอาเกียร์เจ็ดขึ้นนะครับ เกียร์เจ็ดประมาณสี่สิบห้า แล้วนกอะไรมันมันร้องอีกวะเนี่ยอันนี้คือผมอัดคลิปหน้าบ้านนะครับทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะอาจจะมีเสียงจากธรรมชาตินะครับคลิปนี้เพราะว่าผมอัดอยู่หน้าบ้าน อืมมันก็เร็วอยู่นะแต่มันจะถึงห้าร้อยหรือเปล่าอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่าถึงอยู่แหละ แต่จะถึงเท่าแบบอันน้อยๆที่เราจูนมาเมื่อกี้หรือเปล่า ถึงป่าวะ ถึงไหมถึงสิบห้าไหมถึงห้าร้อยสิบห้าไหม ถึงไหม ผมว่าสู้สู้รอบเมื่อกี้ไม่ได้แน่นอน เอ้า น้ำมันหมด ถ้าแบบถ้าใครชอบแบบ ทางไกลๆเนี่ยผมแนะนำเลยสี่สิบไม่ก็สี่สิบสองอ่ะ เดี๋ยวผมจะเอาสัก สี่สิบสามแล้วกันอ่ะแบบกลางๆเลยดิ สามสี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าขึ้นดิ โอเคขึ้นสิบห้าอยู่นะครับ ผมว่าสี่สิบสามนี่แหละดีแล้วเพราะว่ามันจะได้แบบ กำลังด้วยนะครับเออแต่ถ้าเป็นแบบสี่สิบอ่ะมันจะไม่ค่อยมีกำลังเท่าไหร่นะครับผมแนะนำเป็นสี่สิบสามดีกว่า
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah.
ผมว่านะสูตรเดิมเราอะ work สุดละเฮ้ยมันเป็นจะบังทำไมเนี่ยออกไปผมว่าเกียวหกอะเจ็ดสิบประมาณ เจ็ดสิบ แล้วก็สี่สิบสามโอเคสูตรนี้นะครับผมว่า ดีที่สุดแล้วแล้วนกมึงจะร้องเฮียแล้วหนาวะเฮ้ย อันนี้ผมอัดอยู่หน้าบ้านนะครับอาจจะได้ยินเสียงจากธรรมชาตินิดนึงนะครับสูตรก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเออก็ประมาณนี้แหละน่าจะลงตัวที่สุดแล้วนะครับก็ผมไม่ได้จูนเก่งอะไรขนาดนั้นนะแค่จูนแบบพอขับได้นะครับเออ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปสวัสดีคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ เฮ้ยกระโดดลิ้นไม่ได้ครับเออ